CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Wonder Woman ดี ซี สำหรับตัวนี้นะครับในปัจจุบัน jungle แทบจะไม่เห็นเลยนะฮะ เออ ก็เป็นตัวตก meta ไปนะปัจจุบันนะ แต่ก็เอามารีวิวในแต่ละ patch แล้วกันนะครับ ตัวมันก็ยังแรงเหมือนเคย เออ แค่มันอาจจะเดินเกมช้าสู้ เพราะปัจจุบันอะ meta มันเป็น meta ที่เร็วมาก ต้องบอกว่าเร็วมากจริงๆนะครับ ใครทำเกมต้นๆได้นี่คือ snowball ยับเลยนะครับ เออ ใน meta นี้ก็ไม่ใช่ meta ของเขาอีกต่อไปครับสำหรับตัวนี้ แต่ยังแรงเหมือนเดิมย้ำอีกทีจำได้เลยว่าในการเล่นเนี่ย ถ้ามี Omni Arm เมื่อไหร่นะครับ แรงเมื่อนั้นเลย เออ เดี๋ยวเราลองได้ชิ้นนั้นน่ะวัดเลยครับ เอาเฮ้ย <laughs> แม่ไปแตะฮีโร่พอดี นึกว่าจะได้คลิปซะหน่อย ตัวมันใหญ่ ตัวมันบังไง
Right the wrongs of this world.
ในเลนก็ประมาณนี้นะครับ ไม่สามารถสู้
ถูกโจมตี
ตัว meta เรียกว่าตัวเก่งได้แล้วกันนะครับ อืม โบก็ตกมาแล้วนะ ดาวเฉพาะทางเท่านั้นนะครับ อ้าว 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 เด็ก <laughs> แม่มีการเชิญชวนกันสักนิดนึงครับ เป็นการ warp ล่อนะ อันนี้ไม่ได้ toxic นี่ครับ warp ล่อ มันจะมีบริบท warp toxic กับ warp ล่อ เออ ดูกันให้ดีนะครับ ไม่ใช่แบบ เอ้ย แม่ง warp ใส่กูแม่งกูสตีน แต่ก็กวนกวนตีนน่าจะจริงนะฮะ <laughs> อ่า แล้วเดินขึ้นมาแบบนี้ โอ้โห แต่ว่าโบ warp มาเหมือนกันครับ นี่มีกระโดดหลบมา The Matrix Evolution แล้วแปะให้หนึ่งที อื้อหือ แล้วยัดเลยครับ มีคน โอ้ มีคนโดนแช่เป็นไอศกรีม เรียบร้อยครับ เมื่อกี้รสคาราเมลเลย โบรสคาราเมล
Hera, grant me strength.
เกี่ยวนี่แล้วก็จะแทง มันสนุกตรงที่ใช้เชือกนะครับ ใช้ดึงใช้ท่าในหลอดเดียวกัน เออ ไม่ใช่โทนะครับ วันนี้ปวดปวดอะ <laughs> วันนี้ปวดปวด cardio cardio weight training นะปวดปวดก็โทน้ำไปก่อน โทน้ำไปก่อน บางทีก็ใช้แบบแซมบัก กูก็ไม่กล้าเนาะ เอาแล้วปากหอกแบบไฟอิสเปียแบบนี้ ตันให้ครับผม ulti ใช้ไปสองรอบ โอ้ขอบคุณ การ support ด้วยนะฮะ นี่เล่นๆอยู่ผมก็ไปดูหน้าจอมัน มาได้ยินเสียงพอดีตริ้ง เอาแค่กวนๆหน่อยก็พอนะครับเข้าไปไม่มี ulti ก็เหลือง ใช่แล้วของประมาณนี้เหลืองนะครับ อันนี้ผมก็ จะให้ดูเล่นกับพวกตัว meta เลยนะครับตัวที่ไม่ meta เลยในทีมเราก็จะแบบว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วยช่วย
อะไรนะ สลิมนะครับเจ้าตัวของเตียวมันก็เก่งแหละมันก็เก่งทุย เก่งในบางตานะครับ เล่นกับคู่กลางอะไรอย่างนี้นะ เออแต่คู่กลางเราไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ มันจะผลักออกผลักเข้าผลักเสิร์ฟ <laughs> หรือเตียวก็ต้องวางเองนะฮะ
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
จะใช้กระทะแบบนี้ก็ได้ เราจะเป็นสายตีไกลที่อาจจะเคลียร์คลิปได้ช้านะครับ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันเด้งเลือดได้นิดเดียวไม่ได้แรงมาก ย่า เดี๋ยวมาล่อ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  <laughs> มันก็จะมีทริคที่แบบวาร์ปล่อแบบนี้เนาะเออก็ใช้กันให้ดีนะครับบางทีใช้ได้แค่ครั้งเดียวศัตรูก็จะรู้แล้วนะครับ อ่ะเราวาร์ปไปเติมด้านบนดีกว่าครับเหมือนเพื่อนจะได้เล่นนะ นี่นี่นี่วาร์ปนี้ได้เล่นแน่นอน ต้องดูว่าวาร์ปแบบไหนที่จะได้เล่นแล้วเกี่ยวโอ้โหเหมือนเชื่อจะไม่โดนนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วบอกโอ้ยได้ซิอยู่ แสดงว่าเมื่อกี้มันโดนเปล่าวะ ไปเลยปะล่ะ วันเดือน หุ้ยกรดเกียน เกียนเหรอเกียนเหรอโอ้โหกะจะเท่ซะหน่อยนี่ไฮไลท์เลยเนี่ย แม่งเอ้ยอุ๊ย โอ้โหแรงจัดเลยโบบาลอน แต่ว่ายังเก็บทันเดอร์เบิร์ดไปได้ครับตรงนี้ เหลือโบบาลอนที่การป้อมด้านบนไป แล้วยังไงสีเหมือนจะมาสามและกด ulti ฉีกเสื้อมาในจังหวะนี้โถมสามสามแต่ด้วยการ nerf ของโบบาลอนครับแม่ มันทั้งเบาลง แลนติ เขาเรียกว่าไม่ได้นานเหมือนแต่ก่อนเออ มันเบาลงปะวะลืมแล้วอะ ตั้งแต่ nerf มาก็แบบไม่ได้เล่นเลย โหแล้วใส่ในป้อมเลยในจังหวะนี้ มีเกี่ยวมาช่วย แล้วเหมือนจะไม่มี ulti นะฮะ มี skill สองหลบออกจาก skill สองก็
ถูกโจมตี
เชือกสั่งแหมบอกให้สเปียร์ผมมาแล้วจะแรงกับตัวบางมากครับ
โจมตี เอลสุ
ว่าอาจจะปอมบลางแตก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดี๋ยว อืมก็จะ Flying Spear โดนจริง ๆ แล้วอ่ะ มันจะเป็นการแก้เหมือน patch ก่อนเลยนะเพื่อนๆสลิมก็เอามาปักไอตัวของ ของเอลสูได้ เออ แต่มันมันเก่ามากแล้วนะครับ ประมาณสอง season ได้
Of this world.
ใช่ครับ ไอตัวพวกเกิดช้าๆ มีของประมาณกลางเกมนี่โห
รวมตัว
ยากมากที่จะเล่นครับ ก็จะมีวิสนะที่ patch นี้พอที่จะเล่นได้นะครับ และเก่งด้วย โอ้โห หลบเก่งนะ rune นี่ผมใส่ rune เป็นห้อยเจาะ
กำลังไป
เจาะร้อยห้อยคีมานะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลย หรือใส่ rune แบบเจาะร้อยมาก็ได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คนเรามันต้องมีวัดดวงอะไปเลยดีกว่า กี้เอาให้ครับ ตัน โอ้โห เรียบร้อยครับ แม่ฉีกเสือกไม่ทัน ฉีกเสือก ฉีกเสือกไปไปทางว่าคงจริงนะฉีกเสือกไม่ทันการป้อมล่างครับ
ดูแลป้อมด้วย
My strength knows no bounds.
offlane นี่หน้าที่แบบเคลียร์ wave fight เสร็จเคลียร์ wave fight เสร็จเคลียร์ wave นะครับเหนื่อยแต่แต่ก็รวยนะจะมีแบบรวยจริงๆ ก็จะแบบเคลียร์สองเลนอะมันอยู่ไปเคลียร์ creep เปื่อยเลย
Dragon has been defeated.
เคลียร์ไปเรื่อยครับ ตอนนี้ผมเอา space ด้านล่างดีกว่านะ เพิ่งได้แค่ อืม ป้อมกลางเราเพิ่งได้ไปนะครับ จริงๆ เราต้องเอาบนกับล่างได้แหละป๊อหนึ่งที นี่ก็แรงอยู่นะ ออกเลยอ่ะ กูโดนล็อกที่กูตายเลยอ่ะ นี่ครับ เปลี่ยนรองเท้า ผมจะไม่เสีย flicker แบบฟรีๆแล้ว คือเมื่อกี้เสียวจริง ถ้าโดนล็อกคือเหลืองครับสกิลเดอร์เปลี่ยนรองเท้าก็เดินออกได้ stun ศูนย์ได้
I will not yield.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ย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 อ้าว ชิบหายวิ่งแบบนี้เหลืองครับ โอ้โห กันซีซีด้วย โอ้โห แม่นึกว่าจะหนึ่งหนึ่งแม่งเอ้ยกูเสียเหลี่ยม เงียบเงียบไม่ใช่เหนื่อย <coughs> อ่าหรือว่าเราจะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
skill หมด โอ้โห แต่มันมี skill วนมาอีกหนึ่งรอบ ดึงเข้ามาก่อน ปาก จี พี เอส โอ้นี่จังหวะสวน นี่จังหวะสวนของเท่ ใช่ครับ damage มันเริ่มแรงแล้วนะครับวันเดอร์ประมาณกลางเกมอย่างที่ผมบอกได้ Omni Arm เมื่อไหร่นะครับก็คือหน้าแหกแสลกแหกขาดได้นี่ครับ Omni Arm Broken อืมดูเหมือนจะ
My strength
คีร่ากำลังจะออก
knows no bounds.
Frost Guard นะครับถ้าเป็น Frost Guard ก็ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่อาจจะไม่แรงเหมือนเมื่อกี้นะครับ ช่วยกันด้วย ปอมมันก็จะเหมือนแตกไปแล้วแหละ นี่ก็ อาจจะเล่น <coughs> เข้าให้ก่อนนะครับ ฟึบนี่ไง โอ้โหนี่ไฮไลท์ไฮไลท์ เสียดายมากเลยเล่นมวยไปแบบมวยโลมมิ่งแล้วตานั้นอย่างเถื่อนแล้วกูแบบกูไม่ได้กดอัดอ่ะไอ มันเล่นได้นะครับมวยโลมมิ่ง นี่ไง ถ้านายยังไม่ได้ฟอสการ์ดแล้วก็เอาความแรงของข้าไปกินก่อนแล้วกันเนี่ย ข้าตามไปซ้ายอ่ะและติข้าเลยสามวินาทีสี่วินาทีแล้วฉีกเสื้อในจังหวะนี้ ไปที่ด้านบนโอ้โหแล้วตายด้วยอันติไปเลยครับอัลติเมทเจ็ตเลย แล้วทำไมต้องแอคเสียงด้วยจอร์จซาร่า ไม่ได้มาขายของซะหน่อย <laughs> เปลี่ยนเสียงครับเอาเป็นเสียงเดิม ไม่ได้กูเหนื่อยแน่ เก่งเสียงแล้วแม่งเหนื่อยแน่ โอเคครับเพื่อนบอกดราร์กนะครับแม่ไอ้นี่ไม่กล้าพิมพ์แบบดอดอเด็ก สระอากอไก่ครับกลัวเป็นดาก จะโดนล้ออีก <laughs> เอาดักเอาดัก เกี่ยวเพื่อความอ้าว ทำไมข้าอยู่ที่เดิมทำไมเรายังไม่วาร์ปอะ เราปิดหลังแต่ว่าในจังหวะนี้ โอ้โหเขาบอก กูเกลียดอยู่เอะ แม่รักษาระยะกันเลยทีเดียวครับยูเอะ
เลนมังกร ระวังด้วย
โอ้โอ้โอ้ถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่า โอเคเราวาร์ปดีกว่าครับโอ้ยโดนเป็นไอศครีมอันนี้รสแบบมะนาว ต้องเนสเล่เท่านั้นนะครับใครชอบไอติมแบรนด์ไหนกันบ้างครับผมชอบเนสเล่
Suffering Sappho.
ใช่ครับเนสเล่อร่อยแต่ชอบมะนาว จะมีวอลกับเนสเล่นะ <coughs> แต่วอลไม่ค่อยรอเท่าไหร่ครับมัน มันขับมาหน้าบ้านแต่ก่อนมันไม่ค่อยรอเท่าไหร่ครับไม่ขับมาตื้อได้แป๊บเดียวไม่ไปแล้ว
My strength knows no bounds.
กูเรียกกระทันบ้างไม่ทันบ้างไว้ มาช่วยลากเพื่อนนะลากเพื่อนนะ
ถอย
ผมว่าอยากกินยาคู่นะ ยาคู่กับ ไอ้เขียวๆท่านบนนั้นมันอร่อยดี ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดเพื่อน อ้ายกูโดนเกียนกูโดนลาด กูเสีย flicker แต่ ulti ด้วย
An ally has been defeated.
มันใช่ไหมน้อง โอ้มันใช่ไหมเนี่ยน้อง flicker ด้วยน่าจะตายว่ะเพื่อนสวนเลย หมดแล้วโบ๊ะหมดแล้ว เอ๋ จุดอ่อนของฉันนะครับอยู่ตรงที่หัวใจนั่นคือโบ๊ะบอลลอนไม่มี ulti นั่นเอง ไม่ได้ปาก จี พี เอส สวยอีกแล้วครับไฟสเปียร์ เอาแล้วสวนแล้วสวนแล้วได้ double kill ไปสำหรับกระต่ายตัวนี้โอ้โห ฟันหน้ายื่นๆแบบนี้ double kill ครับ นี่ดีกว่าน่าจะไกลสุด มานี่ขอลาดบ้างเส้นก๋วยเตี๋ยว วิชาทุยวิชาธาตุของเจ้าเส้นก๋วยเตี๋ยว เฮ้ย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  carry fighter เว้ย เฮ้ย carry fighter ว่ะ เฮ้ย carry กูของแท้
Shut down. Hera, grant me strength.
โหยอมใจเลยว่ะแม่งเข้าไปล้วงเข้าไปล้วง fighter เออมึงมึงหมดสักที ulti มึงอะมึงใช้กูกูสองรอบแล้วนะ
An enemy has
อย่าให้มีครั้งที่สาม อะไรกูบอกแล้วนะอย่าอย่าให้มีครั้งที่สาม อย่าให้มันมีครั้งที่สามถึงจะล่วงเลยครับ ลืมดูเวลาเลยสิบห้านาทีถ้าผมตายก็นี่กันเหลืองเหมือนกันนะครับ มาตอนนี้เราก็ได้สองจอ
Your team
ดาบแดงก็ถือว่าแรงสำหรับตัวบางเลยนะครับเซตนี้
Will right the wrongs of this world.
จริงๆอันสุดท้ายคือมันตายง่ายมากนะครับ ก็อาจจะเป็นทอยก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบ ก่อเกิดก็ได้นะสับของได้อีกนะครับ แต่จริงๆทอยทอยเกมได้คุ้ม ยูเอกิลเดอร์
I will not yield.
คีร่านะครับสามมหาอุ้ยสี่มหาเวทเลยแล้วกันโบบาลอนจริงทอยแม่งคุ้มมากเลย โอ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เออโอเคนี่อันติใกล้จะหมดแล้ว มันคือจุดอ่อนของนาย โบปองศักดิ์ กูสวนนะกูสวนนะ อุ้ยร้อน โอ้โหไม่กูโดนคอมโบว่ะคอมโบโป๊ก เรียบร้อยเลยครับ ได้ก๊อตแล้วตายแบบนี้ต้องมาเซตใหม่ โทษที
My strength knows no bounds.
เอา โอ้โหกูโดนล้านอีกแล้ว
Defeated. An enemy has been defeated.
ไม่นะ นายจะมาลัดแบบนี้หลายทีแล้วถูกเสีย flicker กับมือที่สองทีแล้วมั้ง ไอ้มวย
Suffering Sappho.
ขอป้อมก่อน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 ใจเย็นพี่ชายนี่ไงแล้วเกี่ยวสวนไม่เอาครับเดี๋ยวโดนล็อก แม่ โดนล็อกก็ดีกว่าโดนลักนะครับโดนลักไปก็เจ็บเปล่าๆปากแบบนี้ โอ้โหแบบว่าหายแบบว่าสาบศูนย์ ไทโรโนโซลัสนี่ไง พบกับสายพันธุ์ใหม่ไดโนเสาร์ I miss you so much <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันก็จะท้ายซีซั่นแล้วมันก็จะมีเริ่มฮานะครับ แต่ว่าก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวที่เน้นเก็บดาว
I will forge my own destiny.
เอออันนี้ก็ ให้มาดูกันเผื่อเพื่อนๆอยู่แรงประมาณราวๆนี้มันก็จะบวกลบที่เจอแบบ สามสิบสี่สิบ ดาวซึ่งเราอยู่ ยี่สิบ กว่าดาวเจอ สี่สิบ ดาวนะครับเออประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันเดอร์ถ้าใครชอบวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า